ถึงแล้ว
วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่เรามาที่เวลกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบโมงเช้า แต่ว่าอากาศเหมือนอยู่ประมาณ หกโมงที่เมืองไทย เมื่อคืนนอนหลับสบายมาก ตื่นเช้าขึ้นมาก็อากาศก็อย่างที่เห็นนะคะทุกคน หมอกลงหนามาก แต่ว่าข้อดีก็คือไม่มีฝนค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นชาวบ้านอยู่ตรงนู้นกัน หนึ่งกลุ่ม แต่แถบนี้ก็จะไม่มีบ้านคนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูน้ำตกประเทศเวลส์ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้ามาเวลส์ทุกคนก็จะมาเที่ยวที่น้ำตกที่นี่กัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้ำตกที่นี่หน้าตาจะเป็นยังไง สวยขนาดไหน แล้วจะหนาวแล้วก็เย็นขนาดไหน ไปดูกันเลยค่ะถึงแล้วค่ะ
ถึงอะไร ถึงที่
ถึงที่จอดรถ
ถึงที่จอดรถถึงจุดเริ่มต้นของการเดินวันนี้
แล้ว เดินไกลไหม
ขึ้นไปทางโน้น
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยเขาพาไปไหนเราก็ไปที่นั่น
เราจะ เราจะ เราจะไปไอ้น้ำตก น่าจะได้สักทั้งหมดสี่น้ำตกนะวันนี้
ใช่
ใช่ ใช้เวลาน่าจะประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงแล้วก็
อ่า มันทั้งหมดประมาณสี่กิโลเมตรกว่าๆ We are here and then we're gonna go up the stream,
อือหือ
okay, to the first waterfall just right there, and then follow on to another one, the second one, the third one, the fourth one, and basically we come back the same way.
อือหือ
And that's our starting point
โอเค
behind that metal gate.
ว่าที่เรามาที่เนี่ยเพราะว่า
เพราะว่าฝนมันจะตกนิดหน่อย
คนละคน เออเพราะฝนมันตกไงเราก็เลยใช้วิธีการเข้าป่าไปเลย เพราะเราจะได้ไม่ต้องเห็นฝน
ไปดูกันค่ะ
นะครับตอนนี้ เราก็เข้ามาตรงช่วงแรกของน้ำตกก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะเราก็จะเห็นน้ำตกอันเดินก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ตอนนี้ ไม่ถือว่าชันมากแต่เปียกพอสมควร เดิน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  walking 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 ถ้าเจอต้นไม้กั้นเนี่ยให้ไหว้ เออนั่นแหละอ๋อมันมีอุปสรรคด้วยครับครับคุณมะนิวจะข้ามจะผ่านไปยังไงครับ
เราก็ต้องข้ามข้ามอันที่มันสั้นที่สุดสิคะ
อ๋อถนัดอะไรสั้นๆนี่เอง โอเค
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ตกอันแรกแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินประมาณกี่นาทีเคน
จากทางทางแยกเหรอหรือว่าจากข้างตอนแรกเลย
จากตอนแรก
ประมาณสี่สิบนาทีสี่สิบถ้าเกิดแบบว่าเดินแบบเรื่อยๆอ่ะสี่สิบนาทีก็ถึงแล้ว
เราไปดูน้ำตกอันที่สอง กันต่อ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรง น้ำตกชั้นที่สองกับชั้นที่สามนะคะ มันจะอยู่ติดกันเลยตรงที่ข้างหลังเห็นนี่ก็คือชั้นที่สามนะคะ เราเดินไปตรงนั้นไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีทางให้เดินไปค่ะ ต้องเฉพาะคนที่แบบเชี่ยวชาญชำนาญเท่านั้น แล้วเราก็เดินมาถึงน้ำตกชั้นที่สี่กันแล้วค่ะ เย้ สวยงามมาก ไฮ ตอนนี้เราก็อิ่มเอมกับธรรมชาติมาก ดูนะคะ ฝนเต็มไปหมดเลยค่ะฝน เคนนี่กำลังเก็บของอยู่ เดี๋ยวให้นางไปเก็บของก่อน เดี๋ยวไปช่วยก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะเดินกลับไปทางเดิมแล้ว สนุกไหมเคนนี่
สนุกดีเปียกดี
ขึ้นมาทำอะไรกัน
ขึ้นมาทรมานตัวเอง
ขึ้นมาหาประสบการณ์ค่ะทุกคน เราไม่เคยมาน้ำตก United Kingdom อ่ะ เราไม่เคยไปที่ที่มีน้ำตกเลย ที่นี่เป็นที่แรกที่เรามากันนะคะ
เราไปแต่ที่น้ำมีน้ำขึ้น
เราไปแต่ที่น้ำทะเล ทีนี้เราก็เลยมาที่มันมีภูเขาแล้วก็มีน้ำตกบ้าง ก็โอเคค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดี สมบุกสมบัน เป็นสไตล์การเดินป่า
เย้ ถึงแล้ว ใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณเกือบประมาณสามชั่วโมงครึ่ง
สองสามชั่วโมง
สามชั่วโมงครึ่ง
จากตอนแรกที่ฟ้าสว่างตอนนี้ฟ้าแบบ
เน็ต
ฟ้ามืดแล้ว
ปก อีก
โอเค วันนี้เป็นไงบ้าง
โอเค เหนื่อยไง <laughs> เออ
เหนื่อย อืม
แต่ว่าพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ถูกต้องดีมาก
ใช่
พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อ
เราจะไปที่
ไปดูกัน เอา
ไม่รู้
<laughs> เอาไว้เอาไว้เอาไว้พรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อ
เราจะไปที่ไหนเป็นเดี๋ยวค่อยไปดูกัน
อ่า เดี๋ยวไปดูกัน นี่รู้เลยว่าเหนื่อย ขอบคุณมากเลยค่ะฝากกดไลค์
ขอบคุณมากเลยครั บ
กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เคนน้องมีหางด้วยอ่ะ เห็นหางน้องปะเคน วันนี้ทำอะไรให้ภรรยาทานคะ
สปาเกตตี้ซอสเนื้อแบบเผ็ดๆให้กิน